สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาดูบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ มาดูที่ โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเนี่ย แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น แต่ออกมาถึงกับตะลึง เห็นพระเต็มไปหมดเลยนะคะ พระหลายรูปมาอยู่ที่นี่นะคะ โอ้ พระมาจากไหนน้อเนี่ย แล้วพระจะเดินทางไปไหน มีพระมานั่งอยู่ที่ศาลาธิดาเศรษฐี ทางโน้นก็มี แม่คำใสกำลัง เตรียม กับข้าว เตรียมกับข้าวให้พระหรือเปล่า เตรียมกับข้าวจังหันพระเห็นแม่คำใสพูดอยู่เมื่อวานนี้เนาะว่าจะต้องเตรียมกับข้าวนะคะ เตรียมกับข้าวจังหันพระ พระจะไปฉันมื้อเช้าที่ไหนเนาะนี่ ดอกไม้ บรรยากาศยามเช้าเนาะ อุ้ยดอกสีแดงนี่ก็ขึ้นอีกแล้วเนี่ย สวนดอกไม้เนาะก็งาม ขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ อุ้ยมีเก้าอี้นั่งด้วยถอนหญ้า ของยายกองหรือเปล่า นี่ โอ้ยสงสัยจะเอาไปนั่งถอนหญ้า ซะแล้วล่ะ ยืมนี่ดอกไม้นะคะ สวยมากเลย บรรยากาศเช้านี้อุ้ยต้นสนนี้โตแล้วนะคะนี่ ต้นสนนี้ก็สวยนะนี่ อุ้ย ใบของมันนะคะ แต่อันนี้ก็สวยนะนี่ สีสันเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ นี่ อันนี้ใบไม้นะคะ อันนี้ดอกกุหลาบนะคะนี่ สีมันเหมือนกันเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็โอ้โหเขียวมากสวยเลยนะคะ มองดูไกลๆนะคะ เพราะว่าแม่ดาก็ไม่กล้าเข้าไป ทักนะคะ นี่ ดูดอกอันนี้สิคะ สวยแท้ สี สวยที่สุดเลย เนาะ สงสัยอะไร สงสัยหยัง แล้ว เปิดประตูแล้ว พอเทพื้นออกมาก็กว้างขวางเลย โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้นะคะ คึกคักกันแต่เช้าเลยนะคะ คุณนิดนะคะ คุณเพชรวิภาดานะคะ คุณเรืองฤทธิ์นะคะ คุณรักสวัสดีครับ คุณนารานะนายบุญชิดนะคะนายบุญเสิร์ช คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณสายใย คุณเรืองฤทธิ์คุณสายใยจันทานะคะ ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ลุง กับสวช่วยกันใส่ ปุ๋ยขี้วัวดอกไม้งามมากค่ะ สวยงามสวยงามมากๆค่ะ สวนหย่อมค่ะ สวยจริงๆนะคะ ดูแต่ละสีแต่ละดอกนี้มันสวยแบบโอ้ยน่าทึ่งเลยนะคะ คุณเรืองฤทธิ์นะคะ คุณภาษาอังกฤษ ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนปุ๋ยมานั่นแหละค่ะเนาะ คุณหนุ่ย หนุ่มกทมนะคะ คุณหนุ่มกทมขอบคุณค่ะ คุณเรืองฤทธิ์คุณเรืองฤทธิ์คุณเรืองฤทธิ์นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ โอ้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ พระจะไปฉันจังหันเช้าที่ไหนเนาะ พี่แอนนี่ก็ไปปุ๊นะคะ แอนนะคะ เราก็อยู่ดูแลสวนดอกไม้นะคะ เราก็อยู่ดูแลสวนดอกไม้เหมือนเดิม อยู่กับ สิ่งสวยๆงามๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ